สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าวันนี้มาเจอกับคุณครูเปิ้ลและคุณครู
สวัสดีครับ นัทครับ
อ่าในกิจกรรมอะไรคะเด็กๆคะวันนี้อ่ากิจกรรมพละบกนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ วันนี้ครูเปิ้ลจะมีกิจกรรมสนุกๆเป็นเกมมาให้เด็กๆเล่นใช่ไหมคะคุณนัท
ใช่ครับผม
อ่าแต่ถ้าก่อนเราจะเล่นนะคะเดี๋ยวครูเปิ้ลจะบอกเด็กๆว่าคือเกมอะไรนะคะแต่ว่า เดี๋ยวถ้าเด็กพร้อมแล้วเราไปออกกำลังกายกันก่อนนะคะ ค่ะเด็กๆคะเดี๋ยววันนี้ครูเปิ้ลกับคุณนัทจะพาเด็กฝึกการบริหารออกกำลังกายก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะคะอ่าถ้าเด็กพร้อมแล้วกางขาออกเลยค่ะ เอามือจับเอวนะคะ อ่าเด็กๆคะถ้าได้แล้วเด็กๆหมุนเอวค่ะห้าครั้งหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี
สี่ ห้า
ห้า
เก่งมากค่ะมือจับไหล่ค่ะขาเด็กๆกางอยู่นะคะทรงตัวเองไว้นะคะอ่าหมุนไหล่สิบครั้งค่ะหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้าหก
ห้าหก
เจ็ด
เจ็ดแปด
แปด
เก้า
เก้าสิบ
สิบ
อ่าทีนี้เด็กยืนเท้าชิดค่ะ เอามือจับไปที่เข่าของตัวเองอ่าหมุนเข่าห้าครั้งค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าอีกหนึ่งท่าค่ะเด็กๆกางขาค่ะ
ห้า
มือจับเอวเดี๋ยวเราจะมาย่อยืดกันนะคะห้าครั้งค่ะพร้อมไปเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม
สี่
สี่ ห้า
ห้า
อ่าเป็นไงบ้างคะเด็กๆคะ เราได้เคลื่อนไหวร่างกายแล้วอ่าเราได้เคลื่อนไหวร่างกายแล้วต่อไปเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงคะเมื่อกี้เราออกกำลังกายแล้วค่ะฝึกการบริหารของเราเสร็จแล้วตอนนี้เด็กๆพร้อมจะทำกิจกรรมต่อหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วคุณนัทวันนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะวันนี้เกมอะไรคะเกมอะไรคะวันนี้
เกมดึงขวดน้ำครับผม
อ่าเกมดึงขวดน้ำอ่าทีนี้เรามาดูก่อนค่ะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ
ครับผมอ่าชิ้นที่หนึ่งครับขวดน้ำนะครับ
อ่าขวดน้ำที่บ้านนะลูกที่หาง่ายๆนะคะ
อันที่สองอ่า ตัวที่สองคือเชือกนะครับผม
เชือกนะลูกเชือกอ่า
อ่า สิ่ง
อีกหนึ่งอย่างค่ะ
นะครับลูกบอล
ลูกบอลหรือถ้าเด็กๆไม่มีลูกบอลเด็กๆก็สามารถ เอาอุปกรณ์อย่างอื่นก็ได้เอ๊ะ
ที่วางได้
แต่เอาลูกบอลมาทำอะไรอะคะเด็กๆคะครูเปิ้ลเอาลูกบอลมาทำอะไรคะเนี่ยเด็กๆรู้ไหมคะ อ่าครูเปิ้ลวันนี้เกมดึงขวดนะคะแต่เราจะมีอุปกรณ์คือ
ลูกบอล
ลูกบอลเราเอามาวางไว้ตรง
ได้ขวดครับผม
ขวด เห็นไหมเด็กๆคะ
อ่า
อ่าของครูเปิ้ลสีเขียวของคุณนัทสี
ชมพ
ชมพููอ่าเห็นไหมคะเด็กๆคะเกมดึงขวดของเราวันนี้นะคะหนึ่งเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างคะคุณนัท กิจกรรมนี้ค่ะ
เรียนเรื่องการใช้สมาธินะครับในการดึงขวดน้ำเราค่อยๆใช้สมาธิ
อ่า อ่าการใช้สมาธิ ในการดึงขวดน้ำสองเด็กๆได้ฝึกกล้ามเนื้อมือของเด็กๆในการทำไมคะ
กำ
ดึงเชือกด้วยนะคะอ่าเด็กๆทำไมคะจดจ่อได้อยู่กับเชือกกับขวดน้ำกับลูกบอลของตัวเองที่
ดึงเชือก
เราจะทำกิจกรรมโดยที่ลูกบอลไม่ทำไมคะ
ตกลง
ไม่ตกลงมาอ่าถ้าเราพร้อมแล้ว เด็กมาดูครูเป้กับครูนัทกันนะคะวิธีการเล่นค่ะมาดูนะคะทำแบบไหนนะคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วค่ะ
เริ่มเลย
ไปเลยเด็กค่ะพร้อมแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
อ่าครูเปิ้ลจะค่อยๆดึงมานะคะอ่าเด็กๆค่อยๆดึงเชือกมาก็ได้ค่ะทำยังไงก็ได้ที่ไม่ให้ ลูกบอลมันตกเย้ของครูเปิ้ลไม่ตกค่ะดูของครูนัทค่ะอ่าครูนัทนะคะค่อยๆดึงมาค่ะสองมือเลยใช้สองมือเลย อ่าครูนัทถึงเส้นชัยเหมือนกันค่ะเห็นไหมคะเด็กค่ะเกมนี้ยากไหมคะอ่าเดี๋ยวดูกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ครูนัทก็ทำเร็วๆนะ ไปเลยค่ะครูนัทมาแข่งกับครูเปิ้ลค่ะ ว้าของครูเปิ้ลตกเอามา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  เย้ชนะแล้วอ่าเป็นไงบ้างคะเด็กๆคะสนุกไหมคะ อ่าโอเคค่ะถ้าสนุกนะคะอย่าลืมทำไมคะ ทำคลิป
คลิป
น่ารักน่ารักมาส่งคุณครูเปิ้ลกับคุณครูนัทด้วยนะคะเด็กๆคะแต่ว่า เวลาเราใส่น้ำเด็กๆพยายาม
แต่นิดเดียว
อย่าใส่น้ำเยอะจนเกินไป เข้าใจไหมคะอย่าใส่น้ำเยอะจนเกินไปนะลูกถ้าน้ำเยอะปุ๊บเวลาเราดึงขวดมาขวดมันจะ
หก
ล้มและน้ำก็จะหกนะคะเด็กๆคะอ่า ใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะคะ อ่า กิจกรรมนี้ก็ฝากเด็กๆไว้เท่านี้ค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย